โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะครับ อยู่กับเกม Pixel Car Racer นะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาแต่ง BMW E30 กันนะครับ ก็ไปดูในคลิปกันเลยว่าเราจะแต่งให้เป็นทรงไหนตามหน้าปกคลิปเลยแล้วกัน นี่คือ EP 2/6 นะครับ Let's go ไปกันเลย ไป โอเค ก็แต่งเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรจูน ไปดูสูตรจูนกันก่อนดีกว่า Let's go นี่คือสูตรจูนที่ขอวงเล็บผมจูนเอง สามารถเอาไปแต่งตามกันได้นะครับ ก็ตามนี้เลย ก็น่าจะได้ประมาณ 7 วิ ไม่ก็ 6 วิ เกือบ 6 วิแหละ เออ ประมาณนั้นอะแต่ก็เร็วอยู่ แข่งกับพวกในนั้นได้อยู่ แล้วก็ อุ๊ย ผมลืมอันนี้หรือเปล่า ผมลืมว่าต้องปรับเป็น 10,000 นะครับ พา E30 ปรับ 10,100 ได้ แต่ผมไม่ปรับ ผมปรับแค่ 10,000 พอ เพราะมันจะได้เข้ากับตัวจูน ก็ไปดูว่ามัน HP เท่าไหร่คันนี้ Let's go ตืดโอเค มันก็อยู่ที่ 1,700 นะครับ ตามสภาพ <laughs> ตามสภาพเลยนะ ก็นั่นแหละ เราก็จะไปลองแข่งกันดูนะครับ สนามพื้นฐาน สนามพื้นฐาน
เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูยังเฉิดฉายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆโอ้โอ เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆ
ซีรีส์นี้มันจะ7ทั้งซีรีส์เลยไงวะ ก็ได้ 7.5 วินะครับ แล้วนี่คือ BMW E30 เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวไม่รู้ว่าใน Pixel Car Racer มันมี BME 336 ไหมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมต้องดูอีกทีก่อน เดี๋ยวมาแต่งให้มันเป็นซีรีส์เนาะ ก็นี่คือซีรีส์ EP 2/6 นะครับ ว่าได้สีกระป๋อง ก็เดี๋ยวเราลองไปวิ่งอีกการแข่งอีกแบบหนึ่งแล้วกัน
เทวดาของแม่เทวดาของแม่ มันเป็นสำราญแท้โลกหักโลกแพ้ ลูกเทวดาลูกหักโลกแพ้ ลูกหักโลกแพงลูกคำโลกโคน ลูกชายคนดีก่อนนี้มันมาดแมนลูกชายคนดีเดี๋ยวนี้มันบ่แมนเหตุงานบ่เป็นยามเว้นพักสายตายามแรงลงมาถ้าเบิง
ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าวิ่งได้เร็วอยู่นะ 419 kmh ก็นั่นแหละ ก็วิ่งได้เร็วอยู่ ก็อยู่ ก็งั้นเราจะไปแข่งแบบนี้กันนะครับ แข่งแบบเอาเงินแบบว่า เอาเงินลงพนันอะนั่นแหละ แข่งแบบลงสนามเลย ก็มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเราจะรอดหรือเราจะร่วงไปดูกัน ทำไมรู้สึกเหมือนกูจะร่วงยังไงไม่รู้วะ ว้าว ได้เจอกับรถ ใช่ GS ไหมไม่ใช่ดิ What the fuck มาแล้ว
มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อย ไม่มีเงินตรา
เกือบใส่เกียร์ผิด เกือบชีวิตเปลี่ยนแล้วกู โอเค อันแรกยังรอด ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่เพราะได้แข่งกับเจสันแน่เลย อุ๊ยแปลว่ามี BME 36 เดี๋ยวเราไปซื้อมาแต่งคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมฝึกจูนก่อน
คุณชดาไม่เนื้อกลอย ไม่มีรถแก้งแอร์เย็นอย่างใครเขา มีไมตีเอ็กโทดังและคันเก่า พี่ไลหน้าตาในสังคมไฮโซและเจอพี่ได้
เราวางเครื่องมาแล้วนะครับ วางเครื่องใหม่นะ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะ RB หรือเปล่า หรือ BR หรืออะไรสักอย่างอะ วางเครื่อง เฮ้ย เจอรุ่นเดียวกันว่ะ เจ็ดแค่
ก็แค่วงไฮโลกับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวาอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุรีกรรมสู่ธรณี
อุ้ย อ้าวชนะ อ้าว ไปดูภาพช้าอีกทีดิ เฮ้ยชนะว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เข้าก่อนประมาณเสี้ยววินาที ก็ได้3กล่องกลับบ้านนะบอกเลย เปิดกล่องกันเบลินน่ะ เป็นยังเดี๋ยวยังลูกพี่ใจเย็น เปิดกล่องก่อน 5,000 ขอบคุณครับ 35,000 ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ BM E30 ก็ วางเครื่องเป็น RB26 นะครับ RB26 ตัว HP 2290 เพราะเครื่องเดิมมันเป็น 235 ก็ระวางเป็น 290 ไปนะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ถ้าชอบมากๆก็กดติดตามไว้เลยนะครับช่องนี้เราจะเติบโตไปด้วยกันครับ ก็ ถ้าช่องถึงพัน เท่าไหร่ท่องถึงพันตอนไหน ผมจะ live stream นะครับผมก็ ตอนนี้ผมพูดมากไม่ได้เพราะมันดึกแล้วโอเค <laughs> จริงๆก็พูดได้แล้วเพราะอยู่ในห้องตัวเองเนาะ ก็ เรา จะไปวิ่งสวยๆกัน ไปดูตอนวิ่งสวยๆกันเลย Let's go สวัสดีครับ จะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ย
เจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวไอ้ก็เป็นดังเจ้าสายตัวไอ้คนนี้นั้นหักจริง
They see on the beat.
ตัวไอ้คนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวไอ้ก็เป็นดังเจ้าสายตัวไอ้คนนี้นั้นหักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวไอ้คนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโอ้ไม่คนสวยน้องคนงามจะพูดดีอยากให้เจ้านั้นแดนมองมาทางนี้ไอ้ก็สัญญาจะดูแลไปอย่างดีจะบ่มี